อ้าวคุณโน้ตวันนี้เราจะไปไหนครับพี่
เดี๋ยววันนี้เราจะไปลุยงาน Thailand E-Commerce กับ DBD กันรับรองมันแน่นอนแล้วเจอกันครับ Temu บุกไทยรัฐบาลรู้ปัญหาเรื่องนี้แล้ว วันนี้พี่โน้ตได้มาบรรยายในงาน E-commerce Thailand จุดพีคคือนั่งฟังท่านรัฐมนตรีพูดถึงแอปตัว Temu ที่บุกไทยเนี่ยก็แอบดีใจเหมือนกันนะที่ทางภาครัฐบาลเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเหมือนกันกำลังหาวิธีป้องกันอยู่ แต่ก็แอบลุ้นอยู่เหมือนกันไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือไม่ได้เดี๋ยวต้องมาคอยติดตามกันอีกทีหนึ่งและแล้วก็ถึงคิวของพี่โน้ตครับวันนี้เนี่ยเราได้รับบทเป็น speaker ท่านเดียวที่มาพูดเรื่องการยิงโฆษณา เสียดายแทนคนที่ไม่ได้ไปฟังมากๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่อยากที่จะฟังย้อนหลังนะ สามารถเข้าไปดูที่แฟนเพจ e-commerce Thailand เนี่ยตรงนั้นเนี่ยเขามีการอัดเทปไว้ในวันที่ 22 ช่วงประมาณบ่าย3โมงเย็นใครที่อยากฟังนะ แนะนำไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับ และที่สำคัญวันงานเนี่ยคิดว่าคนน่าจะไปไม่เยอะปรากฏว่าคนลงทะเบียนมากกว่า 5,000 คน ขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจในวันดังกล่าวด้วยนะครับ สัญญาว่าจะมาอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆให้ทุกคนเนี่ยไม่พลาดในการทำธุรกิจออนไลน์นะครับ